สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญพิมลบุญรักษาทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังลาน
บานาน่าสคูล เริ่มต้นด้วยการดำเนินกิจกรรมค้นหาเป้าหมาย ผู้บริหาร ครูพี่เลี้ยง และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ร่วมกัน พี แอล ซี เพื่อวิเคราะห์นโยบาย ภารกิจ จุดเด่น จุดด้อย เลือกภารกิจงานที่ต้องการพัฒนาร่วมกัน ซึ่งได้แก่ การพัฒนาคุณภาพโรงเรียนทั้งระบบ การพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับครูในการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาทักษะอาชีพโดยใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกันกำหนดกรอบแนวคิดการดำเนินการ Main Moral Model รูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมบ้านวังลาน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาทักษะอาชีพ คิว อินโฟ ระบบสารสนเทศเพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านวังลาน ได้นำนวัตกรรม คิว อินโฟ มาเก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆของนักเรียน ซึ่งจะรวบรวมข้อมูลตั้งแต่เวลาการมาเรียนของนักเรียน ทั้งแบบรายวัน รายวิชา น้ำหนักส่วนสูง ผลการสอบ คะแนนกิจกรรม และอื่นๆ ทั้งหมดเพื่อนำไปประเมินผล เพื่อสามารถนำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงการเรียนของนักเรียนให้ดีขึ้น การดำเนินกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ห้องเรียนอาริยะ Banana School โรงเรียนบ้านวังลานได้จัดทำโครงสร้างรายวิชาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ หน่วยการเรียนรู้ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้สวนกล้วยบ้านฉัน เรียนรู้ประวัติกล้วย ประโยชน์และโทษของกล้วย วิธีการปลูก วิธีการดูแล และการเก็บเกี่ยว สอง หน่วยการเรียนรู้ Smart Product แปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย เรียนรู้การเลือกวัตถุดิบ วิธีการใช้อุปกรณ์การทำ วิธีการเก็บรักษา เทคนิค และวิธีการทำ สาม หน่วยการเรียนรู้ Marketing Design การตลาด การบัญชี เรียนรู้การบัญชี รายรับ รายจ่าย การออกแบบโลโก้ ทำแบรนด์ และ สี่ หน่วยการเรียนรู้ Banana on Tour เรียนรู้การตลาด การขายแบบออนไลน์ Offline Marketing
การตลาดของเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภท การตลาดแบบออฟไลน์กับออนไลน์
การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนอาริยะ เป็นการจัดการเรียนการสอน โดยใช้แผนหน้าเดียว และสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน ครูสอดแทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในกิจกรรมการเรียนรู้ และเสริมแรงทางบวกแก่นักเรียน
ปกติแล้วเนี่ยเด็กอ่ะเขามีคุณธรรมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเด็กเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเกิดคุณธรรมในด้านไหนบ้างนะคะทางโรงเรียนเขาได้มีโครงการห้องเรียนอริยะขึ้นมาเนี่ยทำให้เด็กเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาได้คุณธรรมทางด้านไหนนะคะ
หนึ่ง ความมีวินัย ทำงานเป็นระดับขั้นตอน
สอง ซื่อสัตย์ ได้เงินอย่างเท่าเทียมกัน
สาม ความมีจิตอาสาธารณะ ช่วยกันทำความสะอาดอุปกรณ์
ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเพิ่มทักษะอาชีพ การแบ่งกลุ่ม การทำงานเป็นทีม การสร้างสถานการณ์จำลอง การวิเคราะห์ และสร้างความรับผิดชอบให้แก่นักเรียน
โดยเฉพาะคุณครูนะคะได้ดูแลเอาใจใส่ให้เด็กได้ฝึกอาชีพ เพื่อเป็นอาชีพเสริมเมื่อนำเอาไป จำหน่ายในชุมชนได้
กลับมาถึงก็จะทำการบ้าน ของเขา รับผิดชอบ ของตัวของเขา แม่ไม่ต้องไปยุ่ง เรื่องการบ้านเขา ไม่ต้องไป ยุ่งแบบ กิจกรรมของเขา เขารับผิดชอบตรงนี้
โครงการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมบ้านวังลาน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาทักษะอาชีพ เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีการพัฒนาทักษะอาชีพ ให้ดี เก่ง มีสุข และมีคุณลักษณะอันประสงค์ทางด้านการมีวินัย มีความซื่อสัตย์ และมีจิตสาธารณะ โรงเรียนมีเป้าหมายที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการพัฒนาพฤติกรรมเชิงคุณธรรมที่นำไปสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น ให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานการเรียนรู้